มีตรงแบบที่ไกลๆไหมโอ้รถเสียหลักรถเสีย <laughs> รถบ้าเสียหลักเพราะอุจจาระวะฮะโอ้ย เหม็นสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม MR.CHAT.TV นะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันไม่ใช่เกมว่าMuddy Heights นะครับซึ่งเกมนะครับมันมีภาค2แล้วนะท่านผู้ชมครับซึ่งผมเคยเล่นภาค1เมื่อ3-4 ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าภาค2ก็มีนานแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งมาเล่นนะครับซึ่งเกมนี้นะครับจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับ อุนจินะครับผมท่านผู้ชมครับอุนจิระเบิดเมืองนะฮะกดเพจ <laughs> มาลองดูมาเนื้อหาจะเป็นไงต่อนะฮะมากดด่านแรกเลย โอเคนี่คือตัวเราใช่ไหมโอเคเดี๋ยวลองกดเลยครับท่านผู้ชมครับโก้เลยปวดคลี่นะฮะเอ้ยไม่ไหวเลย <laughs> ปวดคลี่นะ ปล่อยเลยปล่อยกดตัวไหนวะกด spacebar โอ้ <laughs> ขี้มาแล้วจ้าขี้กาขี้ <laughs> ขี้มาจากไหนวะเนี่ย ขี้อ๋อขี้มันมีเวลาด้วยเหรอท่านผู้ชมครับมีเวลาชีวิตของมันนะฮะ โอเคขี้เราตายห่าแล้ว เอายังโดดได้เหรอโอเคเอาใหม่มาท่านผู้ชมครับตะกี้ผม warm เฉยๆนะฮะ มากด go ไปเลยปวดขี้แล้วไม่ไหว <laughs> เมืองนี้คือแบบว่าอยู่อย่างสงบสุขนะครับจนได้มาเจออุจจาระอุกกาบาตนะฮะโดนขี้มาแล้วค่ะพี่ครับขี้ฮะขี้ <laughs> ขี้ลอยมาจากไหนวะเนี่ย <laughs> เป็นกูขี้แตกอะไรเนี่ยในครั้งนี้ขอลองกินพวกนี้ดิกินได้ไหมกินได้ มากินสักอันดิดูดิว่ามันจะเป็นยังไงนะโอ้โหดูหน้าตัวกูดิ <laughs> หน้าแบบใส่ซื่อมาก <laughs> แต่ดูนะจะปล่อยตรงไหนดีวะท่านผู้ชมครับปล่อยตรงรถบัสได้ป่าวะ ได้ไหมรถจะกระเด็นไหมรถจะกระเด็นไหมไม่กระเด็นวะไม่ถึงนะฮะเฮ้ยขี้ฮัลโหลขี้ <laughs> โอ้ยเป็นลม เฮ้ยรับขี้ไหมอ่ะกินขี้สักหน่อยไหมเฮ้ยขี้มาแล้วจ้านายจ้าโอ้โหขี้แย่กระโดดขนาดนี้วะเนี่ยบ้าไปแล้ว โอ้ระเบิดทีคนตายหาได้มาครั้งนี้ขอไม่กินอะไรท่านผู้ชมครับ ขอเก็บตังค์เรื่อยๆนะฮะมาขอปล่อยขี้เบาๆพอนะฮะดูดิรถจะกระเด็นไหม โอ้ยรถ <laughs> ไอ้ที่คือแบบรถแบบเสียหลักเลยอะโหนี่ขี้หรือว่าลูกอุกกาบาตเนี่ยฮะทำอะไรแล้ว แดกขี้หน่อยเป็นไง แดก อุจจาระอุจจาระรับอุจจาระไปหน่อยไอ้เหี้ย เมืองพังพินาศเพราะไอ้ขี้นี่นะฮะกินเผ็ดได้ปะอ๋อกินเผ็ดได้มาขี้ระเบิดฮะท่านผู้ชมครับปล่อยขี้ไปเลยฮะ ดูดิว่าขี้เราจะโหดหรือไม่เลย มากินขี้อุจจาระมาจ้านายจ้าอุ้ย อาขี้มันมาจากไหนวะเนี่ยขี้มาจากไหนโอ้ช่วยด้วยอยู่เฉยๆยังอยู่เฉยๆอีกนะโดนขี้ไปเลยเฮ้ยตรงนู้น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 คนเต็มเลยท่านผู้ชมครับโอ้โหขี้ไปไม่ถึงปล่อยขี้ไกลๆไปเลยท่านผู้ชมครับ มา โอ้โหรถเสียหลัก โอ้ยอุจจาระ โอ้บ้าไปแล้วฮัลโหลพี่ขี้ไอ้โอ้จะบ้าไปแล้ว <laughs> คือมึงสะดุดขี้ตายมากดโกไปเลย ขอแบบว่าไปที่อื่นบ้างนะฮะมีที่อื่นไหมฮัลโหลมีตรงแบบที่ไกลๆไหมโอ้รถเสียหลัก รถบ้าเสียหลักเพราะอุจจาระวะฮะโอ้ย เหม็นเหม็นเอาดูหน้าดิ ไอ้เหี้ยหน้าช็อกตาย โอ้ my god นะไหนมีทางอื่นไหมวะมีทางอื่นให้ไปไหมฮัลโหล โอ้โหไม่มีแล้วท่านผู้ชมครับ มีแค่นี้เองเหรอแมป เฮ้ยตรงนู้นโอ้โหกินข้าวอย่างสบายใจเลยมาเราไปสั่งสอนพวกมันหน่อยท่านผู้ชมครับว่าการกินข้าวอย่างสบายใจมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ <laughs> อ้วกแตกอ้วกแตก โอ้โหดูดาว <laughs> ช็อกมากสะดุดขี้ตายแท้นักกล้ามสะดุดขี้ตายเหี้ยโอ้ my god โอ้โหเฮ้ยหนีแล้วทำไมอ่ะเราไปแค่อุจจาระโง่ๆเองนะเหรอขอกินนมสักอันหนึ่งแล้วก็ข้าวโพดสักอันหนึ่ง มาดูดิว่ามันจะ เหี้ยขนาดไหนท่านผู้ชมครับโอ้โหขี้มีเม็ดข้าวโพด ฮัลโหล surprise motherfucker ฉันคือขี้ฉันคืออุจจาระข้าวโพดอะ อุนจิข้าวโพดอุนจิข้าวโพดอะ โอ้ไปไม่ได้โอ้บ้าไปแล้ว โอ้ตายมันยังเหลืออีก3ตาท่านผู้ชมครับ มาขี้จ้านายจ้า มาเดินไปเลย โอ้โห โอ้คนหนีเต็มเลยท่านผู้ชมครับจะบ้าไปแล้ว นะ เอ้ยนายไม่หนีเราเหรอนายฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไอชื่อไม่ถึง <laughs> ดูดิว่ารถคันนี้จะต้านเคี้ยวได้ไหมนะ โอ้ย <laughs> รถเสียหลักเอีย รถเสียหลักเอ้า เกิดอะไรขึ้นน่ะ อ๋อทำรถเสียหลัก <laughs> คุณชลาวันพ่อทำรถเสียหลักขนาดนี้เหรอ โอ้บ้าไปแล้ว อุจจาระก้อนนี้นะครับสามารถเข้าหน่วยอเวนเจอร์ได้เลยนะท่านผู้ชมครับแข็งแกร่งเกินไอ้เหี้ย ถึงเวลาปวดขี้แล้วปวดขี้ไปดิ มาขวางทางไว้รถบ้าเลอเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ขี้จากไหน ขี้จากไหนวะเนี่ยโดนหัวโดนหัวโดนหัวโดนไอ้ขี้ <laughs> ขี้โดนหัวเหี้ยเป็นกูที่แบบช็อกตายเลยนะฮะแบบฝันร้ายจิตตกเลยเหี้ยโดนขี้อย่างเงี้ย ฮัลโหลนักกล้ามฮัลโหลเฮ้ยประธานาทำอะไรทำอะไรฮะ ยืนเฉยเหรอเดี๋ยวผมจะปล่อยตรงที่คนขับรถนะฮะ ขับรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ ดูดิว่าจะมีมอเตอร์ไซค์ลงมาไหม รอ เฮ้ยมอเตอร์ไซค์มาแล้วมอเตอร์ไซค์มาแล้ว ขี้จะนายจ๋าเอาเชี่ยไม่ถึงขี้ อุจจาระ อุโอ้กูพูดขี้เต็มเลยเหี้ยเอ้ยคำหยาบมาก เอาไปกินนะ ฮัลโหล อ่ะ กินเราแทนข้าวนายแล้วกันนะเอาไปกินไป กินเข้าไปกินเอาไปกินไม่กินเลยไม่หิวอะฮัลโหล โอ้โหอุจจาระบ้านพ่อมึงขนาดนี้ นะ เฮ้ยนายลืมคิดเองเปล่าวะฮะอุจจาระตัวเองอะฮัลโหล เฮ้ยมาใส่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  หน้าแบบจิตตกมากอะหน้าแบบจิตตกมากอะ โอเคท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ก็บ๊ายบายนะท่านผู้ชมอยากผมเล่นเกมอะไรก็บอกนะครับผมเคยเล่นเกมนี่แหละที่มันเป็นตุ๊กตาในไอ้โรงของเล่นน่ะแต่ไฟล์เสียครับท่านผู้ชมครับเลยแบบไม่มีอารมณ์มาเล่นเลยนะ ก็ <laughs> ขอโทษจริงๆก็บ๊ายบายท่านผู้ชม เจอคลิปหน้าครับ